สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปด ที เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้ไปเลยเก็บอัตลาดเกลือนะครับผมนะก็ทุน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมนะขอจัดที่ bet หนึ่งร้อยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เลยครับผม step เดิมนะครับผมนะ step เดิมเนาะครับเนาะไม่แตกก็ bet เอาเองตามสไตล์นะครับผม <laughs> ไปครับผม ก็ มี moment มานะครับผมนะก็บอกว่านะครับผมนะเกมตลาดเกลือช่วงนี้มาแรงนะครับมาดีนะครับเนาะเอาก็ลองดูนะครับ ก็เหมือนเดิมก็ผลมาเล่นตามกระแสเหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเคไว้แตกครับผมจะได้ใช้ไหมเอ่ยสวยไม่ได้ใช้ครับผมเพื่อ <laughs> จะแตกมาเพื่ออะไรไม่ได้ใช้นะครับ ไว้ไม่แตกเลยครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเกมนี้มีคอมโบนะครับมันมีมันมีตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ บริวาเด้อนะครับเนาะ ผมว่าสงสัยจะได้ใช้แผนสองนะครับผมนะ เจ็ดพันห้าข่อยคือชิบได้คืนดอกเบิ้งแล้วสวยงามนะครับเนาะ เออได้อยู่ครับผม ต่อเนื่องต่อเนื่องครับผมต่อเนื่องครับผมเอ๋เกี่ยวครับผม ต่อเนื่องครับผมดอกนี้ก็ระดับหนึ่งเนี่ยระดับซูเปอร์หวานเจี๊ยบไปเลยครับพี่น้องเอ้ยรอดตัวไปนะครับผมนึกว่าจะได้ bet เอาเองแล้วนะครับผม <laughs> รอดตัวไปหนึ่งทีนะครับ ไอ้เกี่ยวกับผมไป ตัวคูณก็เริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ มานี่แหละช็อตหลังๆนี่แหละนะครับวัดวัดกันไปอุ้ยไหวบ่แตก ไหวแตกสามเนี่ยน้องเอ้ยบางหันนี่เนาะครับเนาะ โอเคจบที่ เก้าพันเจ็ดร้อย หวานเจี๊ยบไปเลยนะครับผมนะมาจัดต่อเลยครับผม เจ็ดพันห้าร้อย เนาะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ได้กำไรมาอยู่ สองพันสองร้อย นะครับผมนะ เอามาเบิ่งรอบที่สองกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับลุยครับผม ไว้อย่าเพิ่งแตกเด้อไว้แตกช่วงคูณสิบ คูณสิบยี่สิบขึ้นไปพูดเลย <laughs> วางแผนไว้สูงขนาดนี้เลยเนี่ยแผนการเหนือเมฆพูดได้เลยพี่น้องว่าเป็นแผนการธรรมดาเลยแผนการเหนือเมฆนะครับผมนะ นั่นไงว่าแล้วแผนดีนะวางแผนดีนะ เรียบร้อยเกลือนั่น <laughs> ไว้แล้วเอ้ยไว้แตกคู่สวยตรงนี้มีแตกต่อครับผมเอ๋เกี่ยวครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเอ๋เกี่ยวครับผมมีต่อปะปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกช่องแรกปลาหมึกช่องแรกปลาหมึกโอ้ยปลาหมึกบัวมาเนาะครับเนาะ ก็ได้ไป big win ไปหนึ่งทีนะครับผมนะ อย่าบอกนะว่าเกียร์ผมว่าไม่รอดเนี่ย เจหนึ่ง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 สวยงามเอาละครับพี่น้องเอ้ยไว้แตกคู่แจ็คซี่ก็ตรงนี้ก็เอ๋เกียร์ครับผมอีต่อบอลตรงนี้ก็เอ๋เกียร์ครับผมปลาหมึกปลาหมึกไม้ก็เอ๋เกียร์ครับผม ไม่บอกไม่ว่าเอ๋เกียร์ครับผม ไม่ไม่ก็เอ๋เกียร์ครับผม โอ้ยต่อเนื่องจนเมียนะครับระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับก็แตกไปหมื่นสี่แล้วนะครับเนาะ เอามาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เอ้ยมามาดีสมคำล่ำลือจริงๆนะครับผมนะ สมคำล่ำลือเลยนะครับ โอ้ยทำไมอย่างงี้ก็ชื่นใจนะครับผมนะ มาแบบต่อเนื่องอย่างนี้ชื่นใจเลยนะครับ โอเคไม่นี่ก็จบไปหมื่นเจ็ดวันเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับเนาะเอาจัดกันต่อเลยนะครับผมนะ ใส่ต่อเลยครับผมเดี๋ยวไม่ได้เคียนนะครับ ก็สมคำล่ำลือนะครับผมนะจัดไปสองไม้ก็ได้กำไรสองไม้เลยนะครับตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วเด้อหมื่นสองแล้วเด้อ บรวมไม่นี่เด้อพี่น้องนะ <laughs> โอ้โหเงียบกริบเลยครับบาทที่เหนียว สวย <laughs> เยี่ยม เยี่ยมมากครับผม อื้อไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ เยี่ยมมากมากนะครับผมนะ วายไม่แตกเลยครับพี่น้องวายบ่แตกเลยครับผมวายไม่แตกไม่มีผลอะไรเลยนะครับผมนะ โอเคบางนี้ก็อือบิ๊กวินไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ ได้คืนมาสองพันสามแล้วครับผม คูณหกรออยู่แล้วนะครับ เจหนึ่ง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 สวยงามโอ้ยพี่น้องบางนี่จังไหนก็แตกครับผมวายยืนเงาอย่างนี้ก็เอ๋เกี่ยวครับผมโอ้ยวายยืนเงาอย่างที่ก็ก็เอ๋เกี่ยวครับผมอะไรมาก็ เอ๋เกี่ยวครับผมอะไรมาก็ เอ๋เกี่ยวครับผม <laughs> โอ้ยเมีย เอาระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับเราแตกมืออีกแล้วครับผม เอาสมคำล่ำลือนะครับผมนะ เออของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้ของแท้ <coughs> โอ้ย ซอยยิกยิกครับผมซอยยิกยิกเรียบร้อยครับพี่น้องไอ้จบขอรอนะครับผมนะไม่นี่ก็จบที่หมื่นสองหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับผมนะไอ้สักไม่แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนำอีกสักไม่นะครับไปครับผม มา จัดไปสามไม้ได้กำไรเบิ้ลเลยครับพี่น้อง เอาสมคำล่ำลือนะครับผมนะ มามามาขอซอยยิกยิกหน่อยละกันนะครับผมนะซอยแบบซอยแบบทีทีครับผมคอมโบแบบทีทีนะครับผมนะซอยแบบยิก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  เอ๋แกก็บอกว้ายพี่น้องเอ้ยหมายสี่ตัวเนี่ยเอ๋แกก็บอก ว้ายเอ๋แกก็บอกโอ้ยวายสี่ตัวเอ๋แกก็บอก สุดเกิน สุดเกิน ถ้าเป็นเมื่อกี้นะครับนะถ้าเป็นตัวคูณสักตัวคูณสิบนะผมบอกเลย ไม่อยู่ครับหลักแสนไม่อยู่หรอกครับผม สักคูณละสิบสี่สิบห้าเนี่ยก็ได้นะครับผมเมื่อกี้เนี่ย ตัวคูณมันเป็นแค่ตัวคูณหนึ่งเองนะมันว่าหันเนี่ยนั่น ว้าวรัวๆเลยบาทที่นี่ เฮ้ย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  โอ้หวายยืนซี่ตัวว่างหันนี่พี่น้อง ผมบอกเลยถ้าเป็นคูณสิบขึ้นไปนี่ผมว่าแตกละเกือบครึ่งแสนนะผมว่า เสียดายตัวคูณมันน้อยเกินไปเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย ใจแทบผวาเลยนะครับผม <laughs> โอ้ยจบพอรอนะครับผมนะจริงครับผมก็จบที่ ห้าพัน นะครับจริงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคก็ไม่ไปต่อแล้วกันนะครับผมนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะก็ขอจบที่ สองหมื่นเอ็ด ก็เอาละนะครับผมนะก็มาเล่นตามสมคำล่ำลือนะครับผมนะสมคำล่ำลือเจ้ายูนะครับ โอเคครับผมดอกไปแยกย้ายกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะไปไปแยกย้ายกันครับผม